วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นายสมาน พั่วโพ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามผลงานขับเคลื่อน การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในพื้นที่อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ได้เดินทางถึงวัดพระธาตุมหาชัย เพื่อกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอปลาปาก ซึ่งอันได้แก่องค์พระธาตุมหาชัย และสรีระสังขารของหลวงปู่คำพันธ์ โฆสปัญโญ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุมหาชัย ต่อมาในเวลา 9 นาฬิกา 45 นาที
อันนี้เป็นอย่างนี้
ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมผลสำเร็จ การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัว
ได้ ได้หมดครับ
เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
โดยปกติเขาจะฝัง
ของครัวเรือนต้นแบบนางภาวดีอ่อนเพ็ง
2 เมตร ลึกจากก้นลงไปอีก 30 เซนเนี่ยเพราะมัน
บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่
เวลาเราเป็นอาหารมัน
2 ซึ่งได้ทำการปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่า 10 ชนิด อาทิเช่น
ออกซิเจนเพิ่ม
ใบแมงลัก
ให้
ข่าตะไคร้มะนาว
เป็นปฏิกิริยา
ขิงผักแพว
ถ้ามี
ผักหอมเป็นต้น
ออดอถ้ามีอะไรที่เขา
ได้ส่งเสริมการทำถังขยะเปียก
ย่อยสลาย
ลดโลกร้อนในครัวเรือน
เต็มเนาะเต็มแล้วเขาจะปิดไว้ เขาจะปิดไว้แล้วเขาจะไปเฮ็ดหม่องอื่น
แนะนำวิธีขั้นตอนการใช้ประโยชน์ของถังขยะเปียก
ไปเอาอุปกรณ์ใหม่มาเฮ็ด
อีกประมาณ2 เดือนมันจะเป็นดิน
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้เลยไม่ต้องดูแลอะไร
ปุ๋ยนี้สามารถเอาไปเพาะได้เพาะต้นไม้ มันจะเป็นปุ๋ยนะ
ถ้าถังเต็มก็แค่เปลี่ยนไปใต้ต้นไม้เรื่อย
ไอ้พวกนั้นมันก็กินไปเรื่อยๆ ประโยชน์
เนี่ยสนใจตัว
ๆ และได้ชื่นชมครัว
เคสสุดท้าย
มีต้นไม้หลายๆต้นไม้อยู่เฮือนเฮาพวก
เรือน ที่ได้มีการเลี้ยงเป็ดไข่
พวกนี้
เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับครัวเรือน
ไปฝังกลาง
และสร้างความมั่นคงทางอาหารได้
ที่ได้ประมาณ 4 เมตร รากมันติดดูดไปกินเขาบ่ต้องไปใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ต้นไม้เฮาสิงามเลยลงปลูกขายตัวมัน
ขายตัวน้ำพร้อม
โตเท่าใดเป็ดเถิกใหญ่ๆแบบนั้น
ขายโลละ100ครับ
จักโล ว่าอะไร ว่าละไทยอ่ะ
ต่อมาก็ได้มาเยี่ยมชมครัวเรือน นายเจียมวงหมายโกด บ้านเลขที่ 175/2 หมู่ 2 บ้านมหาชัย ตำบลมหาชัย ซึ่งได้ปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
เอา หามาเทเอา ฟังไว้ดี
มากกว่า 34 ชนิด
ขนาด ประมาณนี้
ย่ายล่อง
หูไม่ค่อยดีนะครับ
ล่องน้ำผักเงื่อนจากของอยู่ดิลงดูว่ามันมีจักสนิท
มีผักบุ้ง
มะเขือ
มะเขือผักสะระแหน่
สะระแหน่ต้นหกแล้ว ผักแพ้วแมนบ่ผักแพ้วเขาเอาไปเฮ็ดหยัง
ไข่ต้มไข่ไป
โอ้29มางั้นเขาเอิ้นเนี่ย
มะเขือแท้ค่ะบ้านหนูเอิ้นน่ะ
ที่เอ็ดพักอีเลิศเอามีหยังอีกบ่
ข้างตะไคร้ข้างใน
นับแล้วนับ
ว่านก็ขายไข่50 บาท10 หน่วยน่ะ
ได้เบี้ยจักร้อย
ก็ได้700
พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่ได้กินได้มากก็มาซื้อหัวอาหารซื้อกับข้าวให้คน
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
เฮ็ดเลิศเนี่ย ให้มันขายลูกมันบ่ดีขายลูก ให้มันฟัก
บ่ต้องให้มันฟัก ให้มันฟักบัดนี้เพราะจะได้บ่ให้มันฟัก
หน่วยจักบาท
อันว่าเพิ่นขายอันนั้น
เออ
50 บาท จักหน่วยหน่วยน่ะ
10หน่วยโอ้หน่วยละ5 บาทขาย
เจ้าก็ขายหน่วยละ7 บาท
เออ
คำว่าพอก็สุขเกินใคร
ขอบคุณมากนะคะ
มาลำมะละ
ท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน
ตะไคร้ ฮะเดี๋ยว
ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมครัวเรือนของนายคำยอด
บัวมะเขือเทศ พริก
แสนสุภา บ้านเลขที่ 14 หมู่ 2 ตำบลมหาชัย ซึ่งได้ทำการปลูกพืชผักสวนครัว
8 ผักแป้น 19 บักนาว
มากกว่า 36 ชนิด และครัวเรือนนี้ก็ได้มีความคิดริเริ่ม
ใส่
การนำภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมมาปรับใช้ ซึ่งได้นำเศษพืช เศษอาหาร เศษมูลสัตว์ มาทำเป็นก๊าซหุงต้ม
ยาล้าง
เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งครัวเรือนนี้
เลือกได้เลยค่ะ ต้องเลือกเอง
ยังได้ทำการปลูกพืชไม้ผล
เดี๋ยวให้ท่านเลือกเอง
อาทิเช่น
นับแล้ว 29แล้วเด้อ
ต้นชมพู่
โอเคอยู่นะ
ซึ่งมีผลที่ดกมาก
กรอบ
และรสชาติอร่อยมาก
29 แล้วเด้อ
อยู่อย่างพอเพียง
เอ้ย เด่นนะเด่น
ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อน
มันก็แซ่บๆนะ
ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชมครัวเรือนของนางท่อนจันทร์แสนสุภา
ในใจ
บ้านเลขที่
ครบสูตรโดยเฉพาะการแกงหน่อไม้
88 หมู่ที่ 2 บ้านมหาชัย ตำบลมหาชัย ซึ่งได้ทำการปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่า
กระโดดน้ำ
17 ชนิด อาทิเช่น
แม่นละว่าอันนี้เขาเอิ้นกระโดดน้ำละว่า
ต้นหอมต้นผงชูรส ต้นสะระแหน่ มะเขือเปราะมะนาว
กระโดดน้ำได้นี่
และมีผักกระโดนน้ำ
กระโดดน้ำแล้วอันนี้เขาเอิ้นหยัง
อยู่อย่างพอเพียง
แต่ว่าส้ม
ถามเจ้าของบ้านครับยังเนี่ย
ใกล้ตัวความสุขยังมี
ฮะส้มแต่ว่าบ่แม่นส้มโอเนาะบ่แม่นส้มโอี
อยู่อย่างพอด ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
แต่ว่ามันส้มคือกัน โอ้ หมากมันเป็นม่อนบ่หมาก
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
มันอยู่ในป่าใช่ไหม
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
กระโดดน้ำอีมอน
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
นั้นก็ได้เดินทางมาเยี่ยมชมครัวเรือนต้นแบบ
บ่ขม น้อยนั่งแหน่
ของนางเทวินมาบุญ
โอ้ยแซ่บเด้
บ้านเลขที่
คือผักหวาน
32 หมู่ที่
น้อยนั่งแหน่คือผักหวานนี่
2 บ้านมหาชัยตำบลมหาชัย
อันนี้คือปลูกโดนแล้วบ่นี่
ซึ่งได้ทำการปลูกพืชผักสวนครัว
ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
มากกว่า 15 ชนิด
ไงดีเลย
อันได้แก่ แมงลัก ผักแพว กุยช่าย มะนาว ขิง สะระแหน่ ผักโหระพาเป็นต้น
เนี่ยน่ะดูแล้วมันพอดีเลย
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
มันก็ค่อย ตัดแต่ง
จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
หลังจากนั้น เวลา 10:30 น.
เขาส่งอะไรก่อน
ได้เดินทางไปยังศูนย์ศิลปาชีพบ้านทันสมัย หมู่ที่ 7 ตำบลมหาชัย
จิตที่เราส่งไปประกวดระดับภาคนะ
เพื่อติดตามผลสำเร็จการขับเคลื่อนงานโครงการ
ที่วัด ปัญญา
ผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระราชดำริ
โอ้ใบหม่อน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
โอ้
เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
อันนี้ย้อมคาม
พร้อมรับฟังสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ศิลปาชีพ
มันเป็นผ้าพื้นเนาะ สามารถมีนี่ 2,500คน
บ้านทันสมัยหมู่ที่ 7 ตำบลมหาชัย
3,000 เข้ามาตรฐานเนาะ
อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม
เออ
และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเองกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ
หลังจากนั้นได้เดินทางมาเยี่ยมครัวเรือน นางพัชราภรณ์โลนิกิจ บ้านเลขที่ 92 หมู่ที่ 7 บ้านทันสมัย ตำบลมหาชัย ซึ่งเป็นครัวเรือนที่ทำการเกษตรผสมผสาน และมีการปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่า 25 ชนิด อีกทั้งยังมีการเลี้ยงสัตว์
อันนี้อันใดเด่นแซ่บหลายเป็น
ได้แก่เลี้ยงนกกระทา เลี้ยงหมูสายพันธุ์ดูร็อกผสมลา เลี้ยงเป็ดไข่ เลี้ยงไก่ เลี้ยงหอยขม และเลี้ยงปลาเป็นต้น
ให้เครื่องมันนะครับ โอ้ไก่บ่ไก่ป่า
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
จากนั้นท่านผู้ตรวจพร้อมคณะ
ยังต้องคิดต้องทำด
ได้ลงพื้นที่บ้านีวังยางหมู่ที่
ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป
10 ตำบลปลาปาก เพื่อเยี่ยมชมผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่
แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องกา ร
ประยุกต์สู่โคกหนองนาซึ่งต่อยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ
อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี
เป็นตลาดค้าส่งผลผลิตโคกหนองนา ภายใต้โครงการอำเภอนำร่อง
อยู่อย่างพอดี
รักปลาปากจากโคกหนองนาสู่เขตเศรษฐกิจพอเพียง
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปลาปาก
สุขที่แท้ในชีวิตคน
รายงาน
จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ